สวัสดีครับชาว Seven Knights ครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Acid Aqua นะครับ ก็ วันนี้นะครับมาพบกันใน Guild War นะครับรอบที่ 15 นะ คือเมื่อตอนวันจันทร์เนี่ยรอบที่ 14 เนี่ยไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่า <laughs> ฮาร์ดดิสก์เสียนะครับก็ RIP SSD ไปแล้วนะครับใช้มา 1 ปีฮะเจ๊งเรียบร้อยโอเค ก็รอบที่แล้วก็แพ้นะครับตอนนี้ชนะ 10 แพ้ 4 นะครับวันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วของ Guild War นะพรุ่งนี้ก็จะปิดซีซั่นแล้วนะครับ ก็ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็น่าจะติด top 50 นะโอเคสำหรับทีมของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมใช้เป็นทีม meta อาริมนะครับที่เขาใช้กันในสัปดาห์นี้พอดีก็ผมใช้ตอน Guild War เมื่อตอนวันจันทร์นะครับ ก็เก็บได้ประมาณ8เหรียญนะเมื่อตอนวันจันทร์ สำหรับวันนี้นะครับก็ผมใช้ทีมเป็น ทีมนี้นะครับเป็นเวท4แล้วก็ใช้คายเป็นตัวเปิดตัวโต้เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมเลือกใช้เป็นตัว Berserk 2ตัวใช้ซินเวสตากับเมลคีเนี่ยเพราะว่า อีกทีมหนึ่งนะครับ กิลของอีกฝ่ายเนี่ยเป็นทีมสถานะ เกินครึ่งเลย คืออีกฝ่ายเนี่ยเล่นเอมิเลียเล่นคายจะเป็นประดับอัมพาตนะครับ เยอะมาก เกือบทั้งกิลเลยอะประมาณครึ่งกิลได้ก็เลยต้อง ผมก็เลยเอา Berserk มา2ตัวนะครับ เพราะว่า ถ้าซวยจริงๆติดสถานะทุกตัวเนี่ยเราก็ยังมี Berserk 2ตัวสามารถ สวนกลับได้นะครับทำให้มีโอกาสชนะอยู่ได้นะครับ แล้วก็มีปรับ potential เพื่อความเหมาะสมนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละตัวใส่อะไรบ้าง
เข่าต่อหน้าฉัน
ปรินนะครับก็เป็นตัวล้างสถานะตัวเพิ่ม damage นะครับ ก็เป็น2 speed 2โต้นะครับเป็นตัวโต้รองนะครับ รองจากไฮใช่ แล้วก็ประดับเป็นจุดอ่อน heal นะครับ gem นะครับเป็นต้าน cooldown เพราะว่าซินเวสตาเริ่มกลับมาแล้วนะครับ speed แล้วก็ต้านสถานะนะครับ เพราะว่าลินเนี่ยมี มีล้างสถานะเพราะฉะนั้น ต้องไม่ให้นางติดอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว ซึ่ง potential ผมอัพเป็น3อย่างคือต้าน stun ต้านใบแล้วก็ต้านช็อตนะครับมีสิทธิ์โดนอัมพาตค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่ว่าตัวที่เป็นอัมพาตจากเครื่องประดับอย่างเดียวก็คิดว่าน่าจะไม่ติดนะ แต่ถ้าเกิดโดนพวกแทโอพวกต้าเฉียวอะไรเงี้ยคงติด จากประดับอย่างเดียวผมคิดว่าไม่น่าติดน่าจะรอดได้ ซินเวสต้าครับ2 speed 2เลือดครับ ประดับเป็นทะลุ cap เลือดนะครับ Void Turn ทะลุ cap เลือด ซินเวสต้าเนี่ย ควรใส่ Void Turn มากกว่า Void ครั้งนะครับ จริงๆอาจจะมองว่า Void ครั้งเนี่ยมันดีกว่าเพราะ Void Turn เริ่มมาแป๊บเดียวก็หายแล้วแต่ว่า เราต้องมอง2ด้านครับ เวลาเราไปตีอีกฝ่าย ถ้าเราใส่แหวน turn เนี่ย แล้วเราไปตีอีกฝ่าย คายเราจะได้เปิดก่อนใช่ไหมฮะ พอคายเราได้เปิดก่อนเนี่ย กว่าแหวน turn จะหมดเนี่ย มันต้องโดนเร่ง turn 2 skill หรือโดน1 skill กับโดนคายโต้ ซึ่ง อีกฝ่ายเนี่ยคายมันจะโต้กว่าจะครบ3เนี่ยมันเสียใช้เวลานานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแหวน turn เนี่ย อาจจะทำให้เราอยู่ยาวๆได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแหวนครั้งเนี่ย โดนไป2ท่าไม่ว่าจะโดนอะไรก็ช่างอ่ะ2 skill มันก็หมดแล้ว แต่ถ้าเกิดเรามองในมุมว่าเราเป็นฝ่ายตั้งรับเนี่ยแหวน turn ก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคายฝ่ายจะกระโดดมาเปิด2ครั้งแล้วก็ออก skill หนึ่งก็ไปละ2 turn อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องมองว่าเราจะเน้นบุกหรือว่าเน้นตั้งรับด้วยนะครับ gem นะครับก็เป็นลด cooldown นะครับเผื่อ late game จะได้รี cooldown ไวๆนะครับ ต้าน cooldown แล้วก็ speed นะครับ potential ครับเป็นจุดอ่อนนะครับ อยากให้ออก skill เพราะว่า มีลดเกรด awake จะได้ลดเกรด awake บัตเตอรี่ด้วย แม่นยำครับ เพราะว่าผมไม่ใส่พารานอสนะครับ ผมก็เลยต้องมีตัวที่มีpotential แม่นยำขึ้นมาหน่อย เพราะว่า พวกบัตเตอรี่เนี่ยเขามักจะใส่เป็นหลบกันเนาะเขาโอเค แล้วก็เพิ่มสถานะ นะครับ เพราะว่า คนเริ่ม พอ meta เริ่มไม่ใส่ซินเวสตาคนก็จะไม่มีต้านไฟเผาแล้ว เหมือนผมก็มีต้านไฟเผา ทำให้ skill ซินเวสตาเนี่ยติดไฟเผาง่ายนะครับ อีกตัวหนึ่งดูเป็นเคลคายก่อนนะครับ คายก็เป็น2 speed 2โต้นะครับ ประดับ ทะลุ cap เลือดทะลุ 1,000 นะครับ ก็ปกตินะ gem เป็น speed ต้านสถานะแล้วก็จุดอ่อนนะครับ เพิ่มต้านสถานะเข้ามาด้วย1ช่อง เพราะว่าอีฝ่ายเล่นสถานะจัดมาก ถ้าใส่เป็นเล่นเกตเวกเลยอาจจะแบบเสี่ยงเกินไปนะครับ ตอนนี้ช่วยมาอีก 25% ต้านเป็นต้านช็อตต้านชาต้านมึนนะครับ ผมไม่ต้านใบเพราะว่าต่อให้มันโดนใบเนี่ยมันก็ยังโต้ได้อยู่นะครับ มันยังแสดงความสามารถออกมาได้อยู่ ที่ใส่เป็นอัมพาตเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยใช้คายเป็นโต้อัมพาต ถ้าเกิดต้นเกมมาแล้วคายเราออก skill ไปแล้วโดนโต้เนี่ย มันจะติดอัมพาตแล้วมันก็จะเสียไปเลย เพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็นอัมพาตต้านอัมพาตแทนนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัว speed อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นอาริม
เจ้าอยากได้ข่าวไหนล่ะ
อาริมเนี่ยเพิ่งเข้า meta มานะครับ หน้าที่มีประมาณ 2 อย่างนะครับ ก็คือลดโต้ของคาย 70% passive คายเพิ่มมา 80 โดนลดไป 70 เท่ากับคายจะโต้มากกว่าลินประมาณ 10%เท่านั้น ซึ่งมีโอกาสที่จะไม่โต้ด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็ยังโต้อยู่ดีนะ อีกเหตุผลหนึ่งที่อาริมเข้า meta ก็คือ passive ตอนมันเหลือเลือดเหลือหนึ่งฮะ มันจะลด turn เร่ง turn 1 turn นะครับ มันทำให้เร่ง turn ของพวก berserk ได้ดีขึ้น โดยที่เราไม่ต้องออก skill เลย ก็คือเราอยู่เฉยๆเนี่ย เดี๋ยวก็ลบแล้ว1 turn 1 turn เหมือนจะน้อยนะ แต่ว่าจริงๆก็มีผลนะครับ เพราะว่าในทีมเรามีตัวเร่ง2 turn ก็มีเร่ง3 turn ก็มี ถ้าบวกไป turn หนึ่งเนี่ยมันก็มีผลนะครับ แล้วก็ มันสามารถเลื่อนเหลือหนึ่งได้2ครั้ง มันทำให้มันเลื่อนเหลือหนึ่งเนี่ยเร่ง turn เนี่ยได้2ครั้ง เท่ากับเร่งได้2 turn แล้ว แล้วก็ใส่เป็นประดับเร่ง turn ทำให้มีโอกาสเร่งเป็น 4 turn ได้นะครับรวมกับ skill Awake จากเล่น 3 ก็อาจจะเป็นเร่ง 4ทำให้เป็นตัวที่สู้กับซอมบี้ได้ดี ตัวที่เก็บซอมบี้ได้เร็วนะครับ ก็2 speed 2เลือดนะครับ gem เป็นเร่งเกจ Awake speed แล้วก็ต้านสถานะนะครับ ผมใส่เป็น gem เขียวนะครับ เป็นเลือด อยากให้อึดๆนะ เพราะว่าไม่อยากให้มันเข้าเลือดเหลือ1เร็วเกินไป อยากให้พวก Berserk เนี่ยมันเข้า Berserk ก่อนนะครับ ให้ซินเวสตากับเมลคีเข้า Berserk ก่อน สถานะpotential เป็นต้าน stun ต้านช็อตแล้วก็ต้านไฟเผานะครับ ตอนแรกจริงๆผมใส่เป็นเพิ่มสถานะนะ แต่ว่าพอเห็นว่ากิลมันอีกฝ่ายเขาเล่นสถานะสูงก็เลยเปลี่ยนเป็นต้านไฟแทน เพื่อไม่ให้มันเข้าเลือดเหลือ1นะครับ โอเคแล้วก็อารีมีข้อดีอย่างหนึ่งคือต่อให้มันติดสถานะเนี่ย เดี๋ยวพอมันตายเกิดมามันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ตัวทีมป้องกันนะครับเป็นเมลคีนะครับ
เป็นผลที่น่าพอใจจริงๆ
ผมใช้เป็นเมลคีเพราะว่าผมใส่เป็น2จุดอ่อนนะครับ2จุดอ่อน2เลือดครับ ประดับเป็นทะลุ cap เลือดนะครับ เหมือนซินเวสตานะครับ แล้วก็ gem เป็นเล่นเกต Awake ลด buff เป็นครั้ง1ครั้งนะครับอันนี้น่าจะไม่มีใครใช้ ขออภัยฮะ แล้วก็จุดอ่อน 30% นะครับ ผมใส่เป็นจุดอ่อน 3 ชิ้น เพราะว่าผมต้องการให้เมลคีเนี่ยออก skill รัวๆเลย นี่คือแผนของผมนะ ให้เมลคีออก skill รัวๆนะครับทำไมถึงให้เมลคีออก skill รัวๆ เพราะว่า skill นี้ฮะ3ครั้ง ไม่ใช่สิ เอ้ย นี่มัน skill เดิมเหรอวะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่มีลด buff ครั้งอะตรงเนี้ย what เดี๋ยวนะ ผมโดนยาป่ะเนี่ย เมลครี
ช่างเป็นผลที่น่าพอใจจริงๆ
นะครับ skill นี้3ครั้ง ลด buff ครั้งเป็น3ครั้งเป็น6ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด gem ผมทำงาน มีโอกาส 40% ทำงาน ก็จะเท่ากับ7ครั้งหมายความว่าถ้าเมลครีตามแผนก็คือออก skill ก่อน จุดอ่อนเยอะออก skill ก่อน ออก skill ฟันปุ๊บ Void Shield 7ครั้งของอีกฝ่ายนี้จะหายไปเลย ก็คือ skill เดียวเนี่ยหายเลย7ครั้งเลยนะครับ แล้วก็ที่ใช้เป็นเมลครีเนี่ยยังมีอีกเหตุผล เพราะว่าเมลครีเนี่ยมันสามารถฆ่าพารานอสได้ระหว่างกลางเกมนะครับ เมื่อพารานอสเนี่ย Void Shield หมดนะครับ ตอนกลางเกม Void Shield หมดปุ๊บ ก็สามารถออก skill เนี่ยแล้วทะลุ cap เลือด
พอใจจริงๆ
ไม่พลาดเป้าด้วยฟันพารานอสตายได้ ถ้าพารานอสเลือดไม่เต็มนะครับ เพราะว่ามันเป็น3ครั้งใช่ไหมฮะ3ครั้งพารานอส cap เลือด15ก็เป็น 45% แบบปกติ ถ้ามีทะลุ cap เลือดเนี่ย สามารถทะลุได้ฮิตละ 15% ถ้าโชคดีทะลุ 3 ฮิตก็ อีก 45% ก็จะรวมเป็น 90% นะครับ ถ้าพารานอสเลือด ไม่ถึง 90% นี้อาจจะตายได้เลยนะครับ แต่เวลาติดมันคงไม่ติด 3 ฮิตหรอก เพราะว่าแหวนแค่ขั้น 3 นะครับ อาจจะติดฮิต 2 ฮิตก็อาจจะมีสิทธิ์ฆ่าพารานอสได้ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงให้เมลคีเนี่ยเป็นตัวเดินเกมของวันนี้นะครับ ทีมกิวเอ้ยทีมอารีนาผมก็ใช้ทีมนี้นะ สามารถเข้ามาลองตีได้นะครับ อ่าฮะ โอเค โอเค แนะนำทีมกันเสร็จแล้วนะครับ เป้าหมายของผมก็ เล็งๆไว้แล้วแหละ ว่าผมจะไปสู้กับทีมสถานะ ที่เป็นตัว กำแพงของเขานะครับ ตีคนนี้เลย S เลย นะครับ ก็ทีมนี้เป็นทีมสถานะนะครับ มีเอมิเลียด้วยตั้งสถานะต้นเกม แล้วก็บัตทูรี่เปิดเป็น
งามคืออำนาจอันยิ่งใหญ่
โอ้บัตทูรี่เปิดเดทว่ะแย่แล้ว อ๋อไม่เป็นไร เพราะว่าผมได้เปิดใช่ ลืม ผมได้เปิดอยู่แล้ว โอเคเปิดคลายเป็น
ใครที่คิด
นี่ฮะอัมพาต
ข้าจะฆ่ามันให้หมด
เพราะฉะนั้น จัดไปเลยฮะ ไปดูกัน
ก็
ก็แผนที่วางไว้จะใช้ได้หรือเปล่า
ยิ่งใหญ่ยังไงล่ะ
โอเคคลายเปิดก่อน โอ้ สวยมากเลยคลายออกเร่ง turn อย่างนี้เท่ากับเร่ง5 turn ไปเรียบร้อยนะครับ กันสถานะของ เอมิเลียหมดละ แหวนวอย turn ก็หมด โอเค ติดไฟไป2ตัวไม่เป็นไร ตัว berserk
เจ้ามาหาผิด
อาริมออกเร่งเกต awake ฮะ
ตายไป
ติดไฟด้วย อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนแล้วเนี่ย อาริมไม่มีจุดอ่อนนะ เดี๋ยว แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค awake อาริมเต็มละ awake อาริมเนี่ยจริงๆก็ไว้เก็บซอมบี้นะ โอ้สวย ออกทีหลัง คืออยากให้เข้าซอมบี้ก่อนแล้วค่อยใช้นะครับ แต่ดูทรงแล้วจะไม่ทัน
สิ้นหวังแล้ว
ซินเวสต้ายังเลือดเต็มอยู่เลย โอ้ลดเกรดฮะ
สิ้นหวัง
โดนอาริมไหมโดน ไม่โดนเฉย ไม่เป็นไร
ระวังปากไว้
นะครับ ก็ถือว่าออก skill จังหวะไม่ดีนะ แบบเนี้ย skill อาริมมันจะเสียไป
จำใส่กะโหลกซะ รับไป
ความสามารถในการเร่ง turn จะเสียไปนะเมื่อกี้
เด็กๆออกล่าได้
บัตเตอรี่เกตเต็มแล้ว
สัมผัส
น่าจะโดนแล้วล่ะคาย
ที่เกิดใหม่อีกครั้ง
เร่ง turn ไปฮะ ทำไมไม่ออกตามแผนนะ ตามแผนจะให้ออก skill บนนะ ก็เช่นเดิมนะครับผมเอาคายมาเป็นตัวสังเวยนะครับ ถ้าเราได้เริ่มก่อนเนี่ยโอกาสที่จะโดนสลับแผนเนี่ยมันจะน้อยกว่านะ
ของเธอนะ
โอเคเรียบร้อยแล้ว ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการเล่นเวท4ตัวนะครับทำให้เราไม่โดนเดทนะครับ ทำให้ตัวเวทเราไม่โดนเดท4ตัวเลยนะ ทีมผมค่อนข้างเสียเปรียบพารานอสนะครับ จะได้เปรียบกับการสู้เมลคีกับซินเวสตาแต่ว่าเสียเปรียบกับการสู้พารานอส ถ้าเกิดเก็บพารานอสตอนกลางเกมไม่ได้เนี่ยด้วย skill เนี่ย มันมีโอกาสที่ late game ผมจะกดพารานอสไปลงเลยนะครับ โอเคเอาอีก skill หนึ่งลินตาย เอ้าไม่เข้าปะเนี่ย นั่นไงว่าแล้วไม่เข้า ซินเวสตาเหลือหลอดเดียวละเอ้ย turn เดียวละ อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าอาริมเนี่ยมันอึดนะครับ อาจจะคนอาจจะคิดว่าอาริมมันนิ่มนะครับแล้วตายเร็วนะจริงๆแล้วอาริมเนี่ยอึดมากนะครับ ใส่เป็นวอย turn เอ้ยวอยครั้งนะครับ combo กับว่องไวอ่ะมันจะทำให้อึดมาก ถ้าไม่โดน skill ทะลุหลบ เช่น skill เมลคีกับพารานอสเนี่ย มันอึดมากกว่าจะเข้าหลอดดำนะครับ โอเค รีบรีบเร่ง turn ได้ไหมอ่ะ <laughs> น่าจะได้แค่3เหรียญนะครับเพราะว่าเวลาน่าจะเลยแล้วล่ะ โอ้โหไม่เร่งเถอะอย่าบอกจะโดนซิลเวสตาตัวเดียวเก็บหมดทีมเนี่ย ไม่จริงนะ เดี๋ยวมันออกบนมาเนี่ยเอ้ยไม่ออกแล้วไป เอ้ยโอเคเอาเวลินมาละชนะละ ถ้ามันออกบนมาเนี่ยซิลเวสตาเราก็ตายอีกนะ โอเคจะผิดแผนไปหน่อยก็เถอะอาริมก็ skill เวฟผิดจังหวะแล้วก็เลือดยังไม่หมดหลอดไม่ได้เร่ง turn เลยแต่ก็โอเค ได้3เหรียญนะครับ เดี๋ยวจะไปตีอีกคนหนึ่งก่อนแล้วกันเผื่อได้เหรียญเยอะนะ อยากได้8เหรียญนะครับ จะไปตีคนนี้นะครับคนนี้2คนมีคนไปท้าสู้ ผมมาตอนแรกผมไม่คิดว่าจะมีคนไปตีกับคนนี้เนี่ย เสี่ยงมากเลย พารานอสทีมพารานอสมันชิงจังหวะมากอ่ะมัน ค่อนข้างเสี่ยงนะ อันนี้ก็เป็นทีมคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับแต่ว่า ใช้เป็นเมลคลีแทนบาโทรี่นะครับ speed น้อยกว่าผมยุง1เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผมจะสู้เลย โอเค เราต้านอัมพาตมาแล้วเราวางแผนมา
งามคืออำนาจอันยิ่งใหญ่ยังไงล่ะ
เพราะว่าพอกิวหลังๆเนี่ยเขาจะเริ่มมีการเปลี่ยนสไตล์จัดทีมตอนดึกนะครับ ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยเขาจะมาปรับทีมกัน บางทีมก็จะแบบเอาจากเล่น speed ปกติอย่างเงี้ยเป็น speed meta ก็จะเปลี่ยนเป็น speed กาย speed สถานะแทนอะไร นี้ออกสวยนะครับ ออกไป skill บน ไม่รู้ว่ามีตัวไหนวอยชิวหมดเลยป่ะ นะครับ ไอ้คายแหวน turn เหรออ๋อไม่ใช่ การสถานะเอมิเลียตกใจเนี่ยคายไม่มีวอยชิวแล้วฮะ โดนฟันไปทีเดียวหายเลย7 turn 7 ครั้ง โดนเร่ง turn ไม่เป็นไร โอเคสวยครับเร่ง turn ซ้ำอีกรอบเร่งทำไมวะมันหมดแล้วนี่ อ๋อยังไม่ได้เร่ง turn ใช่ใช่โอเคหมดแล้ว4 turn โดนท่านี้เจ็บมากครับ ท่านี้แหละจะทำให้อาริมตายโอเคไม่เป็นไรบอยเยอะอยู่เอ้ยติดใบ4ตัวชิบหาย ยังดีนะลินไม่ติด ไม่เป็นไร เอ้ยเกรดยังไม่เต็มอ่ะ เดี๋ยวเข้า berserk ฮะ สวย ตาคายเรียบร้อยแล้ว เอมิเลียก็ตามไป เอ้ยอย่างนี้มีสิทธิ์ได้5 เหรียญนะเนี่ย ถ้าจบภายใน8 นาที เอ้ยสวยอีก2 turn โอ้ซิลเวสต้าเหลือ7 turn นี่ว่าไม่ไหวหรอก เต็มที่ก็4 เหรียญ ถ้าไม่มีใครตายเลย ซิลเวสต้ากับเมลคีจะตายแล้วฮะโดนเร่ง turn รัวๆเลย โอ้สวยสวยเมลคีตายแล้ว โอ้โหตาย2เลย จะได้3 เหรียญไหมเนี่ย อาริมก็ตายแต่ไม่เป็นไร มีชีวิต อีกฝ่ายเขาออกเร่ง turn รัวๆฮะเขาไม่ได้ พูดไงดีอะ skill เขาออกสวยมากอะ ขอให้ลินออก skill เถอะ ขอร้อง เหลือ2ละแย่ละ สวยครับ อาริมนี้จริงๆไม่ต้องออก skill ก็ได้นะใส่มายืนเฉยๆนะครับ <laughs> หรือถ้าจะออกก็ออก skill บนนะ โอ้แย่ละ โอเค อาริมเกือบตายได้2 เหรียญละมั้ง หรือ3โอ้3 เหรียญเว้ยโอเคจะมาจบเร็ว ได้6 เหรียญละถือว่า ผลงานดีนะครับ ผมเหลืออีกดาบหนึ่งนะครับสามารถตีได้อีกดาบหนึ่งนะ ตอนนี้ทีมโจมตีเหลือ2เหรียญผมรอให้คนอื่นมาเก็บแล้วกัน อีก2เหรียญ ผมจะไปตีทีมป้องกันแทนจะตีไหวไหมนะ ทีมป้องกัน โอ้คนนี้เจาะไม่เข้าเลยเหรอ อันนี้ทีม meta arena นะครับทีม meta arena คนนี้เป็น meta arena เหมือนกันแต่ว่าอาริมเลเวล44
ข่าวดีหรือว่าข่าว
stun นะ ขอเช็คนิดนึงนะฮะเพราะว่ามีพารานอสผมค่อนข้างเสี่ยงกับทีมพารานอสมาก
ใครที่คิดขวางข้า
ฉันคือคนที่
อ้าวประดับไม่ครบเว้ย
แทนสวงสวรรค์
เขาถอดต้านสถานะไป ไม่ใช่ถอดต้าน cooldown ไปนี่หว่า เฮ้ยต้องตีแล้วล่ะจังหวะนี้ต้องเสี่ยงดูแล้วฮะจัดไป speed เราเยอะกว่าด้วย
งามคืออำนาจอันยิ่งใหญ่ยังไงล่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะฆ่าพารานอสกลางเกมได้หรือเปล่านะถ้าพารานอสหลุดไป late game เนี่ย ฆ่ายากมาก เว้นแต่ซินเวสตาเนี่ยจะเหลือ turn เยอะ นะครับก็เอาไฟเผาเรื่อยๆเอา เอ้ยผมก็ลืมไปเขาเล่นอาริมนี่ว่าแล้วผมมี berserk 2ตัวก็แย่อยู่นะ โอเคเผาบ้านไปก่อน โดนสลับแผนแล้วไม่เป็นไรเขาไม่มี แบตเตอรี่ สวย เหมือนอาริมอีกฝั่งจะเป็นแหวน turn ใช่ไหมฮะน่าจะใช่นะ ไม่เป็นไร ทีนี้แหละไม่ยอมออกทะลุ buff แหม วอยหมดแล้ว
ทั้งข้อมูลและปัญญา
อันนี้เป็นรถทะลุรถ buff คลังนะโอเค ไม่ค่อยสวยโอ้ยท่าที่เจ็บ
ต่อหน้าพลังแห่งความ
อาเรียมโดนไป
จงถูกแผดเผา ด้วยความ ระวังปากไว้
ชิบหายละ
หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง
แต่ไม่เป็นไรเรายังไม่เข้า berserk เนาะ
ข้าจะไม่
ใครตายเลย
ไว้ชีวิต
อย่างแย่ฮะโดนหนักเลยอะ โอ้อาริมโดนสะท้อนด้วย อุ้ยโดนเร่งอีกซิลเวสต้าหายไป3แล้ว แย่แล้วคายฝ่ายยังเลือดเต็มโอ้ยเหลือ2แล้วคายฝ่ายยังไม่เลือดดำเลยอ่ะ อันนี้จังหวะไม่ดีเลยนะ skill ออกไม่ดีอ่ะ ซิลเวสต้าน่าจะ ใกล้ไปวันละ เมลคี เฮ้ยทำไมไม่ออกเมลคีก่อนวะ เนี่ยถ้าช็อตนี้ออก เอาเวฟเมลคีนะ มีสิทธิ์ฆ่าพารานอสได้
บ้าเอ้ย
ตายแล้ว ขอให้ติด cap ทะลุ cap เลือด3ฮิต
ข้าจะ
ไม่ตายว่ะ ชิบหายแล้วโอ้ยโดนเร่ง turn อีก เอ้ยซินเวสต้าหมดแล้วนะ น่าจะแพ้ละ พารานอสเลือดเต็มอ่ะ ไม่ได้หรอก
จง
เออ
ใต้คมดาบ
โอเค เมลคีบอกบอยหมดก็ยังเปรี้ยวได้ ยังไม่โดนตี
จงเผยท่าทีที่จริงจัง
ลาก่อน ซินเวสต้า เมื่อกี้ผมพูดเมลคีใช่ไหมผมพูดผิดใช่ไหม <laughs> ใช่
การลงโทษ
ดูซิจะไหวไหม ไม่น่าไหวหรอก เพราะว่าพารานอสยังเลือดเยอะอยู่เลย
การทดลองของฉัน
มีเกราะอยู่ด้วย เว้นแต่จะเคลียร์เกราะหมดแล้ว จังหวะเมลคีสวยพอ ก็ยังมีโอกาสอยู่นะ
ความมืด ที่เกิดใหม่อีกครั้ง
ฉันจะลงโทษพวก
หมดแล้ว turn เมลคีออก skill บอลขอสวยๆ แต่ก็ตายอยู่ดีอะลินตายอยู่ดีอะ
กลายเป็น ต่อหน้าพลังแห่งความมืด
โอ้โหหลอดมิดหลอดแต่ไม่ตาย โอเคฮะ ไม่เป็นไร
เอาลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา
เจาะไม่เข้าจริงฮะคนนี้ โอเคนะครับ ก็ชนะไป2ดาบแพ้ดาบหนึ่งนะ เจาะทีมป้องกันไม่เข้าเลย ค่อนข้างแข็ง ออก skill ไม่ค่อยสวยด้วยแหละ มันก็พอกันสู้กันได้อยู่แหละ วัดใจกันได้อยู่ นะอีกฝ่ายเขาออกเล่น turn บ่อยมาก ไม่ใช่ คือเรากดคายเขาไม่ลงด้วย คายเขายังเลือดแดงอยู่เลยตอน <laughs> ที่ฝั่งเราตายนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ซีซั่นนี้ น่าจะจบ top 50 แหละ อาจจะถ้าแพ้ก็น่าจะเป็น40 กว่า ถ้าชนะก็น่าจะลดลงมาประมาณ20 กว่าอะไรอย่างนี้นะ ก็ตีไป6เหรียญนะ 2 ดาบ fail ไปดาบหนึ่งนะครับ โอเคก็น่าจะไม่มีใครแซงเหรียญผมได้ละ <laughs> นะครับ โอเค ก็พรุ่งนี้นะครับ มีอะไรนะ มีอัปเดตใหม่เนาะ ก็จะมีเป็นอะไรอ่ะ มีกิจกรรมเช็คชื่อใหม่ด้วยในของแจกอีกแล้วอัศวินพิเศษคนใหม่นะครับ ทารานะครับ ก็เป็นกลุ่มใหม่เนาะ แล้วก็รีเมค อันนี้เป็นรีเมคเฮเวนเนียนะครับ ไม่ใช่ เฮเลเนีย วาแดงนะครับ โล่แดงนะครับ ที่เมื่อก่อนลงปราสาทนะ แล้วก็หลังๆมาไม่ได้ใช้แล้ว รีเมคมาลงคอนเทนต์ใหม่นะครับ สงครามปกป้องปราสาท เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้อง หวังว่าจะเอาไปลง arena อะไรนะ มี dungeon กิจกรรมของแจกอีกแล้ว เพิ่มภารกิจกิจกรรมอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น quest ประจำเดือนนะครับเขาจะเพิ่มของให้ step up ใหม่ อันนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงผมเดา ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกว่าสัตว์เลี้ยงนี่หว่า แสดงว่าแจกของเก่าแหละงั้น costume ใหม่แล้วก็สิ้นสุดสงครามกิลกับ dungeon guild นะครับ โอเค ตัวใหม่ก็ สวยงามมากนะครับ ทารานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปก็น่าจะเป็น อาจจะมีผมอาจจะทำคลิปของตีดันกิลนะครับ เพราะว่าช่วงเดี๋ยวมันจะมี pre-season ใช่ไหมครับ หลังจาก pre-season หลักนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าด่านยากๆเนี่ยมันตียังไงอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้แล้วกันฝากคลิปทาราไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
넷마블 Seven Knights.